เปิดคลิปแมท ภีรนีย์และเฟม พิมาเดชหวานละมุนก่อนเซอร์ไพรส์ขอแต่งงาน หลังจากที่นางเอกสาวแมท ภีรนีย์ได้เปิดตัวแฟนหนุ่มนอกวงการ เฟม พิมาเดช ศิวพรพิทักษ์ พร้อมกับเปิดโมเมนต์สุดหวานและโรแมนติก ฝ่ายชายเซอร์ไพรส์ขอแต่งงาน ต้องบอกเลยว่าเป็นภาพที่อบอุ่นหัวใจมากๆค่ะ ท่ามกลางความยินดีของครอบครัวเพื่อนพ้องร่วมวงการและแฟนคลับค่ะซึ่งหลังจากเปิดตัวก็ไม่ต้องกักไม่ต้องเก็บอะไรไว้แล้ว คลิปหวานๆของแมทและเฟมถูกสาดลงในอินสตาแกรมแบบรัวๆเลยทีเดียวค่ะ โดยในอินสตาแกรมของแมท ภีรนีย์ _worldwide ก็ได้นำความน่ารักความรักของทั้งสองคนมาให้ได้เห็นกันแบบเต็มๆ น้ำตาลที่ว่าหวานยังต้องพ่ายแพ้ไปเลยล่ะค่ะ และก็ยังมีคลิปที่แมทและเฟมเกี่ยวก้อยกันไปดูงานอาร์ตอีกด้วย กลิ่นความรักนั้นหอมละมุนล้นเฟรมเลยจริงๆล่ะค่ะ